พายไปพายไปอย่าเลี้ยว
ต้องเลี้ยวเพราะว่ามันเจอสวัสดิ์
ที่นี่ด้วย
น้องหลิวอธิบายหน่อย กำลังอยู่ที่ไหนพายเรืออยู่ที่ไหน
กำลังพายเรืออยู่ กับเฮียตัง
ที่ไหนเนี่ยคลองอะไรเนี่ย
คลองอะไรอ่ะ
คลองบางกอกน้อย
คลองบางกอกน้อย
ตอนนี้กำลังผ่านแล้วผ่านศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง นี่
ได้ผ่านศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
คลองบางไกรในคลองบางในไกล
อะไรแล้วตอนคลองบางไกล
เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลย
ตอนนี้กำลังเข้าไปใน
ไหนไหนอ่ะ
คลอง
คลองบางในไกล
คลอง
หมู่บ้าน
น้อย
บ้านของนายไกรทอง
กำลังจะผ่านวัดบางไกร
ผ่านวัดบางไกรนอก นี่คลองบางในไกล
ป้าขอจับน้ำหน่อยดิ
จับได้จับได้ พาเด็กมาพายเรือ ริมคลองเข้าคลองมาแล้วนี่ข้ามคลองไปวัดบางไกรนอกได้
เฮียตังกับน้องหลิว
เพิ่งมาพายเรือกันครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ได้พายเรือ เพราะว่าไม่เคยพามาพายเรือเลย
เคยมากับยายนะ
เหรอ
แต่ต้องระวังตรงนี้เพราะว่ามีหมาดุ
โอ้มีประตูน้ำด้วย
อะไรคือประตูน้ำ
นี่ไงประตูกั้นน้ำ
เข้าไปได้ปะ
ได้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีประตูกั้นน้ำ
ตอนนี้ต้องเงียบๆนะเพราะว่ามีหมาดุ หมาเราไปเริ่มเคยกระโจนมา
เหรอ งั้นไม่ต้องไป
ถ้ามันจะไป
หยุดก่อน